แต่เราต้องดู chapter ก่อน
Horror Story
มี chapter ด้วย
มี chapter ด้วยเหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวกูเดินเข้าไปแต่ละห้องไม่รู้ว่ามีอะไร
คืออะไรมันแบ่งเป็นเนื้อเรื่องเหรอ
อ๋อนี่ไง ไม่ใช่
นี่บ้านตุ๊กตา
ไปเข้าแรกเลย มาเข้าแรกเข้าแรกเข้าแรกโอ้แมนตัวเหี้ยเนี่ย
อันแรกไหนอะ
นี่ไง
บ้านตุ๊กตา
ไอ้กล้องอ่ะ ไอ้ช้างอ่ะ
มาไอเมโบมาห้องแรกไอเมโบไอเหี้ยช้าง
มึงรู้ได้ไงว่าเป็นบ้านตุ๊กตา
ช้าง
ไปเหี้ยอะไรไม่รู้เข้ามาก่อน
เอาแมน อ๋อ แมนโดนไอ้กล้องบังไอ้เหี้ย
แม่งตัวหนึ่งก็เป็นวานออก้าตัวหนึ่งก็เป็นช้างเหี้ยตัวกูคือยานิสอันตเตกุมโป
ตัวมันโคตรใหญ่เลย
กูบอกกันคือว่า
เจอยานิสอันตเตกุมโป
เฮ้ยเฮ้ยเปิดหนังสือเลยเออ
โอ้ย นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับโจรที่บุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อะไรคือมันคินวะช่างมัน อ๋อ หุ่นเหรอ
แมนิควิด
มันจะกินหุ่นปะวะหุ่นตุ๊กตา
กด F เพื่อ turn on flashlight ปล้นบ้าน
โอ้โหทำไม มัน โอ้ยโหลดนานไว้โหลดนานโหลดนาน
เข้าไปในบ้านหันมาอีก
โอ้ย โหลดโหลดโหลดไม่เสร็จเลย
โหลดนานโหลดนานโหลดนานโอ้ย50
โอ้ย ถ้าเรากินอะไรอยู่ แล้วเรากำลังเล่นเกมผีดูหนังผีเราจะไม่กลัว
เกมมาละ
กูเลยกินเล
ทำไม map เขาทำเอ้ย map นี้เราเคยเล่นแล้วนี่
โอ้ย ไม่เคย
เคยเล่นไปนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเคย ฮะทำไงดีอะ
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เฮียช้าง ไอ้สัตว์มึงนี่แม่ง
แล้วแม่งวิ่งไม่ได้เลยนะ
โอ้ยโอ้ย
มันติดอะ
กูเห็นทั้ง map เลยอะ
มันใช้
map กูไม่โหลดกูเห็นตุ๊กตาทั้ง map เลย
โอ้ย
แดม
เฮ้ย
แล้วกูจะเปิดยังไงอะ
บาเลต
อย่างแรกคือ โอ้ย โอ้ จุดไฟ จุดไฟ เฮ้ย ขโมย ขโมยเลย อุ้ย ไข่แค่นี้600 ดอลเลยเออ
มึงใครเหี้ย
โอ้โห เป็นปึกเลย
ช้างมันบังกู
เทอะทะชิบหายเฮีย เพราะหุ่นมันเต็มบ้านหมดเลยวะ เฮ้ยโน้ต
ต้องเป็นได้ตัวละครเต็มทำไมวะ
ฉันกำลังจะเป็นบ้า เธอกำลังมาหาฉัน
โอ้ย กูเจอจอกศักดิ์สิทธิ์ว่ะ
เธออยู่ในหุ่น
เนาะ
มีหุ่นบางตัวขยับไหม
ไฟดับ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแน มึง
ไอ้นี่
อุ้ยเป็นปึก เป็นปึก เป็นปึก
เฮ้ยเทียน
อาจมึงเห็นได้ปะ
ไม่กดได้ด้วยเว้ย
อะไร
อาจมึงเห็นได้ปะ
จับ
อ่ะ
เทียนเหรอ
ไอ้หุ่นตอนนั้นอะที่มันมีสร้อยคออยู่อะ
เฮ้ย โอ
อ่ะฮะทำไมอ่ะ
้
มึงคิดว่ามันจะมีอะไรปะ
กูไปหยิบ
มึง
เอ้ย
เลย
คิดว่า
เอ้ยเฮ้ยมันเอาสร้อยคอได้ เฮ้ยใครขำ
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยแล้วมึงเป็นควยอะไรไอ้เด็กเหี้ยมึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหมมึงจะเอาอับยานิอันตติกุมโปไหม
อะไรอ่ะก็ ไอ้เหี้ยมันเป็นแค่หุ่นนะมึงจะเอาของไปทำไมวะ เฮ้ย
เหี้ยช้างตัวโคตรใหญ่แม่งบัง
แบบมองมึงมองหาแม่มึงอะแอมซิลโอ้โหไอแมนตัวมันโคตรน่าเกลียดเลยวะ
กูหาของหน้าปล้นในตู้เย็นเลย
เฮ้ยโอ้โหตกใจเจอไอแมน <laughs> เปิดมาเจอหุ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มาดูกันว่าเขาต้มอะไรมาดูกันว่าเขาต้มอะไรอะ
เราไม่เห็นคุณ ไม่ได้ยินอะไรจากคุณ ไม่รู้
เฮ้ยมาหัว
อะไรเนี่ย
มา มาหัวก้างไปเลยนะของพวกเนี้ยแบ่งๆกันใช้
ปล้นเลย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 เร็ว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 งานเร็วงานเร็วงานเร็ว เฮ้ยไอ้ช้างไอ้ช้างดันกูเฮีย
โอ้ยเหี้ย กูตกใจช้าง
เดี๋ยวช้างแม่ง
กูตกใจช้างไอ้เหี้ย
ทางก็ต้องการเงิน
ไอ้แบบแม่งเปิดอ้าง
เอา
เฮ้ย
ดอน อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเราคลิกขวาได้
ดูหุ่นดูหุ่น
เคยอ่านเมื่อกี้กูกดไออ่านโน้ตเมื่อกี้แล้วไอ้เหี้ยพวกคุณแม่งแบบจ้องจะเล่นหลังกูเมื่อกี้นี้
เชี่ยปล้นแค่นี้ 20,000 ดอลแล้วเหรอหนีเหอะไอ้เหี้ย
เล่นคนละสาม รวยกูบอกเลยรวย
เฮ้ยช้างมึงทำอะไรนี้เนี่ย
เนี่ยอ่านมาเข้ามาในห้องนี้
เออเดี๋ยวดูดีนะกันเนี่ย
เฮ้ยอ๋อ
โอ้
เฮ้ยอ๋อ
โอ้
เฮ้ยดับยาว
ไป
ทั้งหุ่นพวกนี้หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
กูเห็นช้างเนี่ยกูรู้เลยว่าไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนล่ะตูดมันโคตรใหญ่อะ
เฮ้ย
เมา
ติดมีลายวายซีไปชู
โอ้ย ห้อง
ได้
อิดบีไฮมันอยู่ข้างหลัง
โอ้
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรน่ะ มึงเห็นปะ
โอ้โห
มึงเห็นปะ
ก็ขี้โม
เอ้ยอ่ะช้างอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
พุ่งเลย
<laughs> ไปเหอะไอ้เฮีย
โคตรน่ากลัวช้าง
โคตรเสียเวลา
กูกดออกเกม
เอาไอ้นนท์รถเด้ง
เอา
อ้าว
ไม่ กูกลัวเกินแล้วกูจะกำลังจะไปกินข้าว
กลัวอะไรวะยังไม่มีอะไรเลย
เคยเล่นแล้ว
เล่นแล้ว
เล่นแล
ใช่เราเคยเล่นแล้ว
้ว
โอ้ช้างไอ้เหี้ยช้างแม่งกระพริบใส่กู
เคยเล่นแล้ว
ไอแมนอย่าขำแมนกูไม่ขำแมน
ไม่ได้ข่าว
เดี๋ยวหุ่นนี่
เล่นไปแล้ว
เอ้ย
มันทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเขี่ยพ่อตกใจไปเลย
อะไรอะไร
เหี้ยหุ่นเอ้ยแมนอยู่ไหนเนี่ยมานี่ดิ
อะไร ฮะ ไหน
มาห้องโถงมันทำอะไรวะ
อะไร อ๋อจะเต้นหรือว่า
โย
ให้อภัยฉันด้วยนะ
เราจะไม่ขโมยของหน่อยเหรอ
เรากำลังหาของขโมยต่างหาก
ทำไมเราไม่เก็บของออกไปทั้งหมดเลยวะว่าน่าจะได้เกิน 30,000
เฮ้ยเนี่ยกุญแจ รูมคีย์แล้วรูมอะไรอ่ะ
<laughs> กุญแจห้องตูดช้างไอ้เหี้ย
เนี่ย กำลังเก็บ กำลังเก็บปืนกันอยู่ไอ้เหี้ยแม่งมีหุ่นจับไก่
เอ้า ผีจำสแกร์ด้วยเหรอ
เออมันแบบ
เฮ้ยกูเก็บไม่เสร็จสักทีเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ยเหี้ย
โอ้ย อ่า
ไอ้สัตว์
ไม้กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
กูเก็บไม่ได้
ไอ้สัตว์
อุ้ย
เห็นไหม
ข่วยเอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอัดมึงมาตรงนี้ดิ
อะไร เฮ้ยทำไรทำไร
มันเต้นอ่ะ แล้ว
ทำไรเฮ้ยทำไร
ตอนแรกมันทีโพสอ่ะแล้วมันก็ชูมือแล้วก็แอนหลังอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้
เออ
เฮ้ยเอาดับยาวเลยเอากลับมาละ
อ๋อ เอ้ย
เอาหายไปละเราไปหา
มืด
storage room กันดีกว่าทุกคนไม่แต่ storage room อยู่ไหน
ก็ ว่าเราปล้นแค่นี้พอแล้วอ่ะไม่อยากปล้นแบบนี้
กูเกลียดช้างเวลาช้างมันเกิดอ่ะ
เฮ้ยเอานี่ไปได้ โอ้โหวาย
วายชัดเลย
นี่เปล่า
ของดี
มึงเห็นที่พื้นป่ะ
ของดีซะด้วยรีบไปหาเร็วรีบไปหาเร็วรีบไปหาเร็วเออต้องรวย
แค่ร้อย
เอ้ยเหี้ยหูมันทะลุเนี่ยแมน
เฮ้ย
<laughs>
เหี้ย
เราไปหา storage แล้วก็ room
รูมไหนอ่ะ
นั่นแหละแมนรูม
แชมโบ
ชัมโบฟอง
ตั้งแต่ storage อ้าวหุ่นแดงมาอยู่นี่แล้วเหรอ
ก็ต้องมีบางอย่าง
ว่ามันก็ต้องมีบางอย่างอยู่แล้วป่าวะเกมผีนะเว้ย
เฮ้ยมันหิว
เอ้ย
มันหิว
ตอนแรกมันยืนอยู่นี่ไหมเหรอ
เออ
มันหิวไงใช่ไหม
ไอ้ต้มซุปเหรอ
ใช่ไหมโอ้โหตีดมีลายวาซี
เฮ้ย ไปฮอกูได้ hallway key มา
ก็ไปเลยสิวะ
มาเลยช้างเดินมาเลยการกล้วย
เร็วกันกล้วย
แล้ว hallway
เฮ้ยนี่ไง
เออจำได้อุ้ยนี่ไงได้
อุ้ยเนี่ย
ว่าเราคนมา
ตรงห้องเก็บของอะไรอยู่ไหนอะ
ไม่รู้กลัวทุกบาททุกสตางค์อ่ะ
ไฟดับไฟดับ
เฮ้ยมันหาย
เอ้ย หุ่นแดงหาย
<laughs> อยู่กับกูเฮีย
อ๋อ
แล้วหอกูยัง
กูฆ่าเมียกูเพราะว่าเธอเป็นบ้า เสียงอะไรวะ
เอ้ย
นะเฮ้ยเหมือนกูถ่ายอะไรสักอย่าง
เปิดประตู
เอ้ยพวกมึงไปไหนกันเนี่ย โอ
ห้อง้เอ้ย เอ้ย
ไอสัตว์
อะไร
อะไร
เอ้ย
อยู่ๆก็ดึงกูเข้าคาซีนนะเฮีย
ตกใจหมดเลย
อาร์ตเราต้องหาทางไปเราหยุดปล้นแล้วต้องหา Hidden Wall อ่ะ
Storage Key อยู่ไหนอะไอ้ Storage Room อยู่ไหนอะกูเดินดมตูดช้างแล้วเขาเชิญชวนให้กู
ไม่ได้
Hallway
เฮ้ยโอ้เก็บหุ่นเพียบเลยตรงเนี้ย
เออ
ไฟดับไฟดับ
โอ้ย
อุ้ยอะไร
เอ้ย คุณแดงเจ๊เป็นเจ้าของบ้านไปไหนเจ๊
เฮ้ยมึงหิวเหรอไม่รู้
เอ้ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เอ้ย เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ้าวพวกมึงลงไปเช็คห้อง
เอาแล้วทำไมมันดับ
basement ดิ
เฮ้ย
เอ้ยอะไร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  อะไรอะไรกูมองไม่เห็นนี่ช้างบังไอ้เหี้ยเดินไปดิ
เฮ้ยอ่าน
เดินไปดิ
เฮ้ย ดูดิดู
โอ้ คุณโผล่มาตรงหน้ากูเลยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อันนี้ อันนี้ ไม่มึงอยู่ไหนแม่ลงมา
ไหน มึงไม่เปิดไฟวะ
ตกในเมื่อกี้
เปิดอยู่เนี่ย
มันคานสี เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันจะ
อะไรวะ
jump scare ให้ได้ตลอดเลยผมไม่เข้าใจว่าพวกฝรั่งเนี่ยสร้างพวกใต้ดินไว้อย่างไรที่ทำไม
โคตรใหญ่อะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้นี่เซิร์งเลย
เฮ้ยมึงทำอะไรอะมึงทำอะไรนี่อะไรสเก็ตอะไร
Bedroom Picture
สเก็ตลายอ่ะเราต้องเปลี่ยนฟิวอ่ะทุกคนไปหาฟิวมาแมนหาฟูเซ่แมนหาฟูเซ่ก่อน
แล้วก็
เราออกจากห้องเก็บไวน์ก่อนนะเฮีย
นี่ไงแมน ห้องนี้ห้องนี้มีเชื่อกู นี่ไงหยิบไปเลยแมน
ห้องนั้นอยู่ไหนอะ
เฮ้ย ยืนแคมป์เลยเนี่ย
โอ้ย
ขวางทางไอ้เหี้ยเอ้ย
จะขวางไง มีเฮียอะไรทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ยคิดมาก
แมนติดตั้งฟูเซ่เลย
เขาบอกว่าอย่าหันหลังให้กับพวกมัน
โอ้ย
เฮ้ยกูหันหน้าให้มันยังมาเอ้ยเอาล้มไปด้วย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮลไฮด้าอะ
ไม่จริง
ไอ้นี่มันฮิตเลอร์
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงนี่แม่งเลวซาม แล้วเราต้องไปไหนต่อหาคีย์อะไรอะ
เอ๊ะ
เอ้ยมันโพสต์อัด
อะไรโจโจ้โพสอ่ะ เฮ้ย
มึงดูมันโพสต์
ตูดูดูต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 ูดูดูตูตู
แล้วช้างไปไหนอะ
ชีดาโลโซโกกาลาต้องหา
แล้วเนี่ย
ทำไมพวกมึงต้องเล่นแต่เกมผีวะ
คีย์ ก็พวกกูเบื่อนะ
หาอยู่
โอ้ยเอ้า
โอ้ย
อุ้ย
อะไรวะอยากจะเข้าที่เหี้ยนี่ก็เข้า
มันอยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่ข้างบน
โอ้ยไอ้มันโผล่มาใส่หน้ากูจังเลยมันมีปัญหาอะไรกับกู
แม่งหันหลัง ตายเข้าหลัง
ไม่ชอบโผล่มาข้างๆอ่ะมาจุ๊บแก้มไอ้เหี้ยโอ้ย
พวกมึงช่วยรีบๆหาได้ไหม
ช้าง
ว่า ครับผมเข้ามาแล้วแม่เนี่ยดู
เฮ้ยช้างไม่มีหรอกมั้งห้องน้ำอ่ะอ้าว
นั่นไง
แมนเขามีอารมณ์อยากอาบน้ำว่ะ
เอ้า อยากแช่น้ำอ่ะจะเปิดน้ำให้ โอ้ยเปิดไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าของบ้านต้องจ่ายค่าน้ำอ่ะ
แมน แมน
อะไร
ดู เออ
เอ้ย
อะไร
มึงดูดิ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ขยับต่อหน้ากูเลยเฮียเอ้า
มึงก็
เฮ้ย
เออ เอ้ยเอ้ย
กูว่ากูก็ไม่ได้หันหลังให้นะยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ยอยู่ที่กวางเปล่าลองดูกวางดิกวาง โหลกวาง
อยู่ที่แม่หญิงเปล่าแม่หญิงคนเนี้ย
เสียงอะไรอีกแล้ววะแมนกูว่าเขาหลงรักพวกเราอะ
เนี่ยกูหันหลังให้เลยกูไม่แคร์เฮียกูหันหลังให้เลย
เราเป็นโจรด้วย
จะไปอยู่ไหนอีกอะ
บาดแผลในการความอับอายของนักดาบ
แม่มันขำให้เราอะ
อาจจะอยู่กลางหลัง อาจจะอยู่กลางหลังแล้วไหม
เนี่ยกูแค่บอกว่ามันชอบเราแม่งขำให้กูเลยเฮ้ย
เราใส่ไม่วะ
แม่งเอ้ย
มุกมึงมันตลกดีว่ะ
อ๋อแม่งกลายเป็นมุกซะงั้น แม่มันเยี่ยวแตก
เอ้ย เอลไฮดา
<laughs> มันเยี่ยวแตกใช่ไหม
ทำไมเราไม่ออกจากบ้านเลยเราจะสำรวจอะไรต่อ
เออ แมนมึงลงมากล้องมึงกลับมา
เอ้ย กล้องกล้อง
เข้าไปเลยกล้อง
เอาแล้วมันตรงนี้ทันจะต้องไป
<laughs> ช้างเข้าไปช้าง
ป่า ช้างตัวใหญ่แม่งบังเว้ย เราไม่เห็นว่าจะเกิดที่อะไรขึ้น
<laughs>
เจอผีขวิดเลย กลางกรุงศรีไม่กลัวผีเลย
ช้างไม่กลัวผี
ช้างกรุงศรีว่ะ
แค่คน
ช้าง
เอ้ยมึงเห็นไหมการกล้วยในภาคสองไอ้เหี้ยมึงสู้กับสัมภเวสีได้ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยมันคานมาแล้วมึงให้กูวิ่งหนีอย่างงี้นะ
ไอ้เหี้ยเสียงเพลงเร้าใจมากเจอแบบมันให้กูวิ่งได้แค่มึงให้กูเดินได้แค่นี้วะ
เราไม่ได้วิ่งหนีนะครับ
ไอสัตว์พวกมึงหาที่ หนี
ไอ้เหี้ยเสียงมันโคตรเร้าใจไอ้สัส พี่ทอยเลทมากเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยทางออก
อ้าวเรียบร้อย
ไปละ
ไม่เห็นมันหักมาเลย
เฮียกูหนี โอ้เอาชีวิตรอดจากโดเฮาได้
นี่
แต่เรายังไฟคีย์ไม่เสร็จเลยนะเว้ย
เปล่า
เฮ้ยเรารวยแล้วเว้ยเราได้40,000 ดอลเลย
ไอ้เหี้ย ending 2 man อะไรวะ ending 2 โอ้กูไม่ทำ ending 1 2 t ด้วยไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์
อะไร อย่าบอกนะว่ามันมีหลาย ending